โชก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 ไป มันโชกตามการ injection ของย่อขยุยกับ ตุบตับ โดยที่เราไม่ต้อง ช่วยหรือออกแรงเพิ่ม หรือไปกระชากเพิ่ม เขาจะไปของเขาเอง ด้วยการที่เรา รู้จักวิธีการตัดตุ้น ตัวขยาย ตัวขยายเนี่ยครับ เป็นขยายส่วนย่อของ ย่อขยุย ตัวย่อขยุยเมื่อถูกยืดออก สุดกำลัง ตามคอรสอน เขาก็จะทำงานสัมพันธ์กันกับตุบตับ ตึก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 เองเพราะฉะนั้น เจื้อนใดก็ตามที่ ต้องไม่ลอกเลียนแบบต้องไม่ก๊อปปี้ ต้องไม่ทำอะไรทั้งนั้นเพียงแค่ โปรดแสดงความ นึกคิด เป็นนานมาทัน จากการที่ได้เห็น จากการที่ได้เย็น เท่านั้นเพียงพอแล้วครับ เพราะต่อให้พินมามันก็เป็นตัวของเจื้อนเองที่มาจากความเจ็บปวดรวดร้าวของความทรงจำในอดีตและหรือความรู้สึกที่ดีงาม ในอดีตของเจื้อนเอง มันมาไม่ถึงผล บอกตัวอยู่ซะว่า เราคือใคร เราจะทำอะไรและหรือเราจะไม่ ทำอะไรเราไปดูกันเลยดิดอช โชกไป โชกไป อย่างที่บอก เจียนจะไม่รู้เลยว่า คอรสอนในตัวผลนั้นน่ะหรือในตัวเจียนน่ะมันเป็นยังไง เจียนก็ได้แต่เห็น และได้ยิน และเพื่อนก็เจียนก็โปรดแสดงความคิดเห็น ออกมาเป็นความทรงจำ ที่ดีงาม ความทรงจำที่ปวดร้าวผ่านการพิน โปรดจะได้เข้าใจว่า มันจะมาถึงเจื้อนหรือเจียน มันคือความทรงจำของเจื้อน ตั้งแต่แรกเจอ มาจนถึงปัจจุบันที่เจอเจียน ชัดเจนนุ้ย โชคไป เพราะฉะนั้นใครก็ตาม ที่เจอสิ่งแวดล้อม เป็นบุคคลที่สอนสารเสี่ยง ดูถูกดูแคลนเหยียดหยามซ้ำเติมกดทัช เราก็แค่ปรับความเนชิช ภายใต้เงื่อนไขของสถานะ ที่เราคือใครกับ สอนสารสี่เป็นนำเรา เป็นเท่าเรา และเป็นตามเรา ถ้าตามเรา เราก็อย่าได้เอาความทรงจำ ที่ปวดร้าวและโหดร้ายหรือรังสีอมเห ไปเบียดบังเอากับเพี้ยนเจียน เช่นเดียวกัน ถ้าเท่ากับเรา ก็อย่าเอาความเป็นอมเห